สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะฮะ ผมจะไปเยี่ยมเยือนบางตะโนดนะครับป๋าหน่องพี่โอ เดี๋ยวเราเจอกันนะฮะ กับ EP ที่ 2 ของ Run Slingshot นะครับ หนังสติ๊กเที่ยวไปเรื่อยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราไปตามชมว่าวันนี้จะมีช็อตอะไรเด็ดๆนะครับ มีของอร่อยอร่อยอะไรให้เรากิน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บางตะโนดนะครับ ผมไปสวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงบางตะโนดแล้วนะฮะนี่
แบงค์ไม่มาเหรอ
แบงค์ติดธุระครับแบงค์ติดธุระครับพี่ศรี สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะผม warp มาถึงบางตะโนดแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ guest ของเราในวันนี้ก็ยังคงเป็นช่างสอนหนังสติ๊กยิงเมียนะครับ ขาดกันไม่ได้แล้วตอนนี้ ช่อง Run Slingshot กับหนังสติ๊กยิงเมียเนี่ย featuring กันเรียบร้อย ต้องไปด้วยกันตลอด แล้วก็ วันเนี้ยตรงเนี้ยนี่คือตำนานนะครับ ที่ที่แรกที่ผมได้ move on จากการเล่นหนังสติ๊กในบ้าน นี่คือที่แรกแล้วก็เป็นหนึ่งใน ระดับอาจารย์หนังสติ๊กนะครับ ที่เราหลาย ๆ คนรู้จัก หรือถ้าใครยังไม่รู้จักดู EP นี้คุณจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ จะเป็นใครไม่ได้เลย นี่คือป๋าหน่องบางตะโนดครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าหน่อง แล้วก็พี่โอครับ เป็นน้องป๋าหน่องนะฮะก็สนิทสนมกันมาเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้เนี่ย เราจะมาเล่นหนังสติ๊กให้สนุกนะ แล้วก็มาฟังป๋าหน่องร้องเพลง ได้กินกับแกล้มอร่อยๆกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยผมมีของฝากพิเศษพิเศษเลย จากอา Slingshot นะครับ มอบให้ป๋าหน่องพี่โอ แล้วก็น้องสอนด้วยนะครับ นี่ครับ ป๋าชอบใส่หมวก
ครับ
อันนี้เป็นหมวกอา Slingshot นะครับ คือใส่แล้วเดี๋ยวจะหล่อขึ้นประมาณ100%ฮะ แล้วก็ยิงหนังสติ๊กแม่นขึ้นอีก100%
ใส่เลยก็แล้วกันงั้น
ลุยเลยลุยเลย
ใส่ได้เลย
เห็นไหม ป๋าหน่องใส่ปุ๊บดูหนุ่มขึ้นเลยอ่ะเย็ดเข้หล่อหล่อเลยหล่อเลย ก็มันจะมีของฝากอีกหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้เป็นของมาจากช่างสอนนะ กับผม คือไหนๆมาถึงแล้ว วันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนมารบกวนมาทำทุกอย่างที่เราเคยทำในเขาเรียกว่าฉันพี่น้องนะครับ ก็เลยมีของฝากชิ้นนี้นะครับ ก็ เป็นง่าม ของช่างสอนหนังสติ๊กยิงเมียนะ เป็นแก่นมะเกลือนะครับ แล้วก็ตัวนี้ อันเนี้ยเป็นของช่างทูนนะครับ ก็เป็นหัว 2 in 1 มีอยู่ 2 อัน เพราะฉะนั้น 2 คนพี่น้องเลือกเอาเลยดีกว่า
ต้องแย่งกันเอง
ต้องแยกกันเอง ว่าใครจะชอบอันไหน อันเนี้ยขันน็อตหนีบได้ กูเดาใจป๋าถูกว่ะกูเดาใจป๋าถูกอ่ะ
เป็นคนไม่ชอบมัดไง
ใช่อัน
ไม่ไรเดี๋ยวเปลี่ยนกันเล่นเปลี่ยนพี่น้องอยู่ด้วยกันไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ใช้ประแจคลายแล้วก็เอายางเสียบเข้าไปด้านบนได้เลย เรารู้จักกันมาหลายปีมากนะตั้งแต่เล่นหนังสติ๊กใหม่ๆ แล้วก็ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าป๋าหน่องเนี่ยเคยได้รับการทาบทามไปออกรายการ Super Hundred มาแล้ว แต่ว่าป๋าบอกว่าป๋าอายกล้อง <laughs> ป๋าอายกล้องทีมงานเคยมาถ่ายที่นี่แล้วนะมาทดสอบความสามารถเรียบร้อยแล้วแต่ป๋าบอกไม่ไหวป๋าก็เขิน
เจอกล้องแล้วมันสั่นมือมันสั่นใจเราไม่นิ่ง
ใช่พอใจมันไม่นิ่งเนี่ย
แพ้กล้อง
ก็ พอสุดท้าย ผมเนี่ย ก็เลยมารับช่วงต่อก็คือตั้งแต่มาเจอกับป๋าหน่อง ผมก็ไม่ได้ทำการแข่งขันหนังสติ๊กอีกเลยช่วงนั้น มาเล่นคอนเทนต์แนวป๋าหน่องหมดแล้วก็จะบอกว่า ป๋าหน่องคือแรงบันดาลใจที่ดีของผมแล้วทำให้ผมเนี่ยได้ไป Super Hundred แทนป๋าก็เลยต้องมี EP นี้ที่มีชื่อว่าคิดถึงบางตโนด เพราะป๋าเลยนะเนี่ย สุดยอด
ขอบคุณมากเลยที่ยังไม่ลืมกันนะ
ไม่เคยลืมครับป๋าเป็น
แต่ก็ ไม่ได้ คุยเจอหน้ากันแต่ก็คุยตลอด
โอ้ไปมาหาสู่กันตลอดเวลามีงานมีการอะไรตามกันมาก็คือก็
ติดตามตลอด
ไปตลอดก็บอกเป็นแบบ feel เหมือนญาติสนิทมิตรสหายไปแล้ว แล้ววันนี้เราก็ได้มาทำอะไรสนุกสนุก ผ่านช่องของเราผ่านคอนเทนต์ดีๆแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนคอยดู เราจะมีอะไรสนุกสนุกที่นอกเหนือจากการยิงหนังสติ๊กนะครับเป็นวิถีชีวิตที่ง่ายๆสไตล์บางตโนดแล้วเดี๋ยวทุกคนมารอชมได้เลย
อยู่ที่นั่นยิงเมื่อวานนี้
เดี๋ยวช็อตแรกนะครับ เราจะมาดูว่าใครยิงตัดขั้วมะม่วงได้เป็นคนแรกลูกนี้เลยมา
ไม่เห็นเลย โอ้ย
โอ้ยโดนเฉียวเฉียวเฉียวขยับเลย
อุ้ย เชี่ยว
ตัดสิน
ไม่โดน โอ้
โอ้
ย
โอ้ได้ไปแล้ว
พี่โอชนะ challenge แรกนะครับผม
โอ้ยิงขั้วล่าง
ช็อตแรกเป็นของพี่โอนะครับ มะม่วงก็ร่วงได้
โอ้โห
นี่
ดูร่องรอยดิพี่ เราไม่ใช่ว่ายิงโดนมันโดนหลายทีแต่มันไม่รู้
ปู
โดนเยอะเลย
ดูดิ
โดนแต่มันไม่ร่วง
เพิ่งรู้ว่ามะม่วงที่โพธารามนี่เหนียวขนาดนี้นะฮะไม่รู้ไปสักยันต์วัดไหนมา
นี่มันโดนเยอะมากเลยพี่ดูดิ
เฮ้ยแต่ คั่วเต็มๆเลยพี่โอดอกเนี้ย
เข้าไหน
เขา
เขาคั่วเลยครับ
คั่วล่างเลย
ทุกคนดูทุกคนดู เต็มแง่งเลยเต็มแง่งเลย
โอ้แต่อันนี้เละ
ได้แล้วไปภารกิจนี้เสร็จพี่โอนะครับ
โอ้โห
สุดยอด โจทย์ต่อไปนะครับจะเป็นการยิงไม้ขีดไฟนะครับจะเป็นการแข่งขันระหว่าง ช่างสอนกับป๋าหนองนะครับในโจทย์นี้นะนี่นะครับเป้าของเรานะไม้ขีดนะครับ เอาลุยเลยครับผม
เพราะว่าถ้าผมยิงก่อนเปล่าจะไม่ได้ยิงไง
ขิงตลอด เยโดเยโด
ถ้าผมยิงก่อนเปล่าจะไม่ได้ยิงไง
ทีแรกโดน <laughs> สุดยอดป๋าสุดยอดเป็นไง
โอ้ป่าของจริงเห็นก็ตาเลย
อดยิง เห็นกับตาเลย
ลูกอยู่ครบเลยไม่ได้ยิงเลยเนี่ย
ทีแรกนัดเดียวทีเดียวโดนครับโหป๋าหนองสุดยอดมากช็อตนี้สุดยอด ช็อตต่อไปนะครับจะเป็นการยิงเข็มบุตรนะฮะบน ลูกมะพร้าวนะครับ โดยช่างสอนกับป๋าหนองอีกแล้วครับท่านอันนี้เป็นช็อตนั่งยิงนะครับ
เบาผมขอนะ ผมขอ
เอาให้ได้สักทีเถอะวะ
ป๋า
ยังลูกเปล่า
ไม่โดนอันนี้โดนลูกมะพร้าวหรือว่าฟาว
เอาไหม
ไม่เป็นไรเข็มบุตรยังอยู่
เอา
ใครจะโดน เรียบร้อยป๋าดอกอีกแล้ว เดี๋ยวป๋า เจ้าบ้านจะขนาดนี้ไม่ได้นะ
เก็บทุกโจทย์เลยอะ
อันนี้จะเป็นโจทย์ ฝาบินนะครับแต่ด้านข้าง ช่างสอน battle กับพี่โอนะครับเริ่มเลยนะฮะ
เอาผมก่อนเลย ไปซะแล้ว
นี่เวียดนามด้วย
โอ้ยพี่โอก็นิดนึงสอนยังไม่ได้สักโจทย์เลยนะเราอะ ดูเอ้ย ดู เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับโจทย์นี้เสร็จพี่โอครับผมเจ้าถิ่นอีกแล้ว
แพ้แล้ว
ตัดภาพมาที่หมูเด้งฮะเป็นยังแพ้อีกแล้ว
แพ้แล้ว มียาแก้แพ้ไหม
<laughs> เดี๋ยวไปหาอยากให้แพ้ มาครับ โจทย์ต่อไปนี่เป็นโจทย์ระหว่างผมกับช่างสอนนะยิงลูกแก้วที่หัวเสา นู่นเลย เอามา
ผมขอก่อน
จัดไป
อายชิ
สอนผู้ยังไม่ได้ชนะสักเกม
ไหนบอกใส่หมวกแล้วจะแม่นเลยอะ
โอ้ยหาคันสุด
เป็นไง
แม่นกันจริงๆแม่นกันจริงๆตอนซ้อมนี่แม่นจริงๆ
เอออายผมว่าพี่
นี่คนละป๊อกคนละแป๊ก อ่ะโยนะ ไป จะสอนให้ซะหน่อย ไป เย้ดู ไม่ดับไม่ดับไม่ดับ
โอ้ถ้ากล้องดับ
เอาเว้ยสอนยิงโดนแล้วเว้ยสอนยิงโดนแล้วเว้ย สุดยอด ยิงเข้าปากขวดนะครับสอน battle กับป๋าหน่องนะฮะ
ป่าขอบอกขอล้างตาหน่อย โอ้โห
เชียว
โอ้โห
โอ้ยเรียบร้อยเสร็จป๋าหน่องครับเอามาดู
เข้า
ดังบุ๊อะดังบุ๊อะ
ดังบุ๊อะเข้า
เข้าเต็มเต็ม โอ้ยไม่ต้องสืบ
เข้า
ไม่ต้องสืบเลย
อยู่ครบ
แน่นอนแน่นอน
ของดีบางถนน
ยังไม่เคยชนะป๋าได้นะครับหมูเด้ง <laughs> โจทย์นี้นะครับเป็นโจทย์ยิงเข้าปากขวดนะครับ battle นะครับ ช่างสอนกับพี่โอ ใครจะโดนก่อน เฮ้ย เฮ้ยปาไปแล้ว ไอ้เชี่ยไป
ไปดูไปดูไปดู บอกแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ดู เฮ้ย
เฮ้ย
เริ่มมาแล้ว
ยิบ
เข้าแล้ว
มายิบมา
โอ้โห
ดูดิดูเศษขวดอยู่ข้างในไอเศษลูกกระสุนอยู่ข้างใน
โอ้โห ลูกกระสุนอยู่ข้างในนะครับ
นี่กระดาษอยู่ข้างใน
ทีเดียว
เชโดช่างสอนมาว่ะ
ธรรมดาที่ไหนอะ
ช็อตนี้นะครับช่างสอนต้องยิงให้โดนกระป๋องนะไม่งั้นจะอดกินข้าว ไป
เรื่องกินเรื่องใหญ่
<laughs> ต้องซ้ำต้องซ้ำ
เร็วไว
สักพักเข้าหวยสอนป้า
ต้องยิงทางโยนทางตัวเลย
ช็อตนี้เราเรียกว่าสามัคคีกระป๋องบินนะฮะ
เหยื่อไม่เล็งอ่ะ เอา
ไป ไป
อ้าว
ฟุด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  ใครโดน
กูโดน แล้วน้องกูก็ได้กินข้าวครับผม
ทะลุเลย
รู้เลย
นี่ ทะลุ แล้ววันนี้น้องสอนก็ได้กินข้าวแล้วนะฮะ
<laughs>
นี่นะครับเมนูแรกของเราวันนี้นะฮะต้มไก่บ้าน นี่ โอ้ของแท้ ให้รู้ซะบ้างว่าใครทำนี่คนทำ ป๋าหน่องของเรานี่เอง ยอดน่ากินน่ากินน่ากิน ว้าว นี่นะครับวัตถุดิบวันนี้นะของช่างสอนนะครับ เอามาฝากที่บางตะโนดนะฮะ
บางตะโนด
เรามาดูบรรยากาศในการทำครัวบ้างนะครับวันนี้
ครัวลูกทุ่งบอกเขาด้วย
ใช่
ครัวแบบบ้านนอกบ้านนอกอ่ะ
ครับ นี่ครับในกระทะของเรามีเครื่องแกงแล้วนะครับ
มีเครื่องแกงแล้วนะคะ
นี่แม่ครัวสุดสวยของเรานะครับพี่ศรี
ค่ะพี่สีนะคะ
ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยนะครับมาที่นี่ ใส่พริกแกงสะใจมาก
ใช่
ทุกคนดูว่า พริกแกงขนาดนี้ น้ำลายสอแล้ว เดี๋ยวดูฝีมือแม่ครัวจากสุรินทร์นะฮะ
สุรินทร์นะคะ
สุรินทร์นะครับ พี่ศรีนี่เป็นคนสุรินทร์แท้ๆ
ลงด้วยเป็นคนสุรินทร์นะคะ ขายข้าวหอมสุรินทร์ด้วย
ใช่ก็ ใครที่อยู่ละแวก
แรกนี้
ราชบุรีนะครับราชบุรีนะแวะเข้ามาซื้อข้าวสาร
ข้าวหอมสุรินทร์
ข้าวหอมสุรินทร์ใช่เดี๋ยววันนี้ผมขนกลับบ้านด้วยนี่อุดหนุนพี่ศรีแน่นอนนะ เทแล้วเทแล้วโอ้ยเป็นกระทะ
ลง น่าจะเอากระทะใหญ่กว่านี้เนาะ โอ้ย โอ้ย
เอาแล้วใส่เครื่องแล้ว
โอ้ยแต่ก็ประหยัดกระเป๋าตังค์ฉันอีกแล้วว่ะ พอลูกคนนั้นมาคนนี้มาก็เนาะ
เอาใส่หลายใส่หลาย
โรยเลย
นี่แหละ
หลายๆแซ่บหลาย
พอป่ะแม่
พอแหละ
พอแล้วของตอนแล้วเนาะ
รสดีนิดนึง จะได้นัวนัว
อร่อยแน่นอนครับ
หยดน้ำปลาหน่อยไหมลูก พวกนี้ต้องน้ำปลาซดไม่จะไม่อร่อย
นี่
มันได้อะไรเนี่ย
นิดนึง เพราะ โอเค ไป หากินยากปุยเปิ้ล
หมูอ่ะหายาก
เอาละครับ อันนี้หม่อมถนัดแดกนะฮะเป็น หม่อมถนัดแดกนะครับ
เนี่ยดูหุ่นหนุ่มนะแดก
ใช่ใช่ดูหุ่นด้วยนี่
อุ้ยตลกว่ะ
ดูด้วย ขอทำหน้าฟินด้วยนะถ้าอร่อย
หอมเครื่องแกง
นี่เป็นไง
โอ้ใส่น้ำปลาไหม อร่อยแล้วใช่ไหม อร่อยไหม นั่นไง
อร่อยหอม
เลย
พี่ต้องบอกงี้ด้วยระเบิด
อุ้ย นะ
ไม่ต้องเหมือนที่โคราชนะเคี้ยวไปฟันแตกอ่ะ อีกแล้วครับ EP 2 ก็ยังฟินอยู่กับการกินนะฮะ
ไม่เกี่ยวข้าว
ก็ข้าวก็มีอยู่ อ้วนนี่มันจะชิ้นใหญ่
ยอดนะสุดยอดนะ
กว่าคลอเคลขนาดนี้ไหมเอาไว้พอไปอายเขา
น่าฟินจัดเลยน่าฟินจัดเลย แดกเหมือนยัดหมอนเลยครับผม
เอาไป
เราจะให้ผอมได้ไงวะ
เอาไปส่งจาน
เมนูที่2นะครับที่ ช่างสอนเอาวัตถุดิบมานะ ผัดเผ็ดหนูนะเมื่อกี้ไปรีวิวกันตั้งแต่ในครัวแล้วนะครับ อ่ะรีวิวใหม่ ชอบตอนกินน่ะเป็นไงฟินเบอร์ไหน ฟินเบอร์ไหน
อร่อยอ่ะ
สอนผู้กินอะไรก็อร่อย
มันเข้าไปในเนื้อแล้วอะเครื่องแกงอะ
ผัดข้าวเนื้อเลย
เข้าเนื้อเลยอะ
ยอด
โอ้โห
มาบางตโนดไม่ผิดหวังบอกเลย
ไม่ข้าวไม่ข้าวข้าว โอ้โหข้าวมันเต็มหม้ออะ
มาแล้วครับซอยจุนะครับในตำนาน รีวิวโดยช่างสอนคนเดิมนะฮะ เนี่ยเห็นซอยจุแล้วคิดถึงพี่ลุงเลย
กินครั้งแรกอะเนี่ย
นุ่งไปแล้ว
พี่ลุง กับดาวนักร้องมาแล้ว นี่ดู เป็นไง ผักแก้มหน่อยไหมผักแก้มหน่อยไหมผักแก้มหน่อยไหม ผักชีลาวหน่อย
ผมกำลังได้ที่เลยอ่ะ
เอาทับลากเลือดไปทับก้อย
อร่อยอีกแล้ว
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
บางตโนดไม่เคยทำให้ผิดหวัง
อร่อยไม่ผัดหนูอร่อย
อร่อยจริงนี่คนทำนี่มาแล้วคนทำนี
ผัดหนูนี่แบบ อร่อยมาก
่ มาแล้วครับ
เพื่ออาจารย์โยมาอะไรไม่พอ
เมนูก้อย
ไปซื้อเองเนี่ย
ทีเด็ด
ดิบนะครับ
ทีเด็ดทีเด็ด
เพื่อมันเป็นแพ็ค
โอ้ยของชอบเลยของชอบเลย
ละ 15 บาทอ่ะ
เดี๋ยวดูนะฮะ
อยากกินย่างก็อยาก
โอเค
เพื่อมัน อาจารย์โยเข้ามาเผื่อหมดไงเราก็ผัดใหม่ได้
กระเทียมด้วยกระเทียมด้วย
เดี๋ยวถึงเวลา
อืม
กะเพรามา5 บาทห้อง กะเพรา5 บาท
เริ่มกีฬาเริ่มด้วย
มีอยู่
โคตรอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหม
ถูกป่ะฮะ
เจ้าลืมบ้านนาหรือแม่จะบากลางไพร
ก็มีขวดเข้มนิดนึงอะ
ลงแสงสีวิไลอยู่ที่ไหนบางกอก เดือนเดือนทั้งเดือนยังเฝ้าคิดเฝ้า
เออได้ปะ
คอยเพ่งพิจ
มาแล้วครับ ของดีบางตะโนดอีกแล้วอาจารย์โยสุดหล่อ มานะครับ โจทย์ signature ของบางตะโนดนะฮะนี่ให้อาจารย์ใหญ่เราเป็นคนจุดเองนะครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
โอเค กล้องพร้อมนะครับ
เดี๋ยวเขาก็ต้องไปแบ่งถึงนี้ จะแบ่งทำเขาด้วยจะตัวเก็บไว้
โอ้ย
เพราะข้าวเขาอร่อยมากนี่อันนี้แค่เอาหนูส่ง อันนี้
เจ โดเอาแล้ว
แล้ว
ผ่านแล้วครับ
แล้ว
งวดหน้าสามารถมากินซอยจุได้แล้วนะฮะ
โอ้ย
ไม่ถูกตัดออกจากวงตระกูลแล้วนะครับ
ได้รับใบเจอแล้ว
อย่างเงี้ยวันนี้มาถึงบางตะโนดแล้วนะครับ กับช็อตนี้
แท้
ไปถึงทุกที่ฮะช่างสอนไม่ต้องห่วง มาชมนะครับป๋าหน่อง
ไปยิงครั้งแรก
จะ test งานของ BT Slingshot นะครับ ตัวนี้เพิ่งมาใหม่เลย เรียบร้อย
ดับจริงเทียนอยู่
ดับแล้วดับแล้ว
โอเคครับ ไม่เคยยิงครั้งแรกซ้อมครั้งแรก
ผ่าน สุดยอดครับ กับโจทย์บางตะโนดของป๋าเอง
เทียนยังอยู่
<laughs> สุดยอดครับ สุดยอด
โอ้โห
โอ้โห
เทียนนะครับ อันนี้เทียนไม่หลง
โคตรสุด
นะเปล่า
ฝาบินครับผม โอ้โห ชิวเก
มีมาไหมเนี่ย
ิน ชิวเกิน โอ้โห
อะไร
เรียบร้อยเย่เด้อเอาจนได้ เอาจนได้ <laughs> นี่นะครับ ยิงที่เปิดขวดสแตนเลสนะฮะ เป็นเป้าซ้อมนะครับ นี่ สุดยอด เต็มตีน เต็มตีน เฉดเด้อแหมมุมนี้โดนเลยนะ มามุมนี้โดนเลยนะอ่ะขอซ้ำอีกที ขอซ้ำอีกที double shot
โอ้โหลอดห่วง
<laughs> ฮะ
มันลอดห่วงไว้
ไม่ใช่ตะกร้อ เจโดเป็นยังไงเล่าธรรมดาที่ไหนอะ วันนี้ MVP แล้วนี่เราอะ โอ้โห เจ็ด
โอ้ย
ดูด้วยใช้หนังสติ๊กอันไหน
โอ้โหนี่ แม่นจริง
R2K ครับโอ้โห
แล้วยางยิงดีด้วยยางอะไรพี่
อะไรเนาะยาง 2K ยาง 2K
ยิงดีจริง
อุ้ยโดนไปแล้ว โดนขี้เถ้าไปแล้ว โดนขี้เถ้าไปแล้วยังมันยังไม่หลุด
โอ้โห
โอ้ อันนี้ไปทางทูบ <laughs>
เฮ้ย
อุ้ยเฉียดไอ้สัส เย้
เฮ้ย
อุ้ยพี่อ๋อ
โดน
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหเต็มเลยเต็มทูบ
เฮ้ยโดน
ตั้งสอน หนังเซ็กยิงเมีย
โอ้ย
ไหนอ่ะ
ยอดเปิดฝาสุดา
สุดยอดละทีเดียวเลย วันนี้นะเราก็ มาเที่ยวบางโตนดกันเหมือนทุกครั้งนะแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเรามา เป็นการทำคอนเทนต์เบาๆนะครับของช่อง R Slingshot วันนี้เนี่ยผมกับสอน ดีใจมากที่ได้กลับมาเยี่ยมบางโตนดอีกครั้งนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณป๋ากับพี่โอด้วยนะครับที่ต้อนรับพวกเราอย่างดีมาโดยตลอด แล้วก็อยากให้ป๋าพูดอะไรนิดหน่อย กับเพื่อนๆที่เล่นหนังสติ๊กนะครับมีอะไรฝาก พูดเลยฮะ
ครับก็ฝากถึง เพื่อนๆที่เล่นหนังสติ๊กทุกคนนะ เล่นหนังสติ๊กนะไม่จำเป็นต้องแม่น ไม่จำเป็นต้อง จะต้องโดนทุกนัดนะขอแค่เรายิงแล้วเรามีความสุข
ใช่
ทำแล้วมีความสุขนะฮะเราก็ทำไปนะฮะ ก็ไม่ต้องไปท้อถอยนะฮะวันนี้ไม่แม่น วันต่อไปเราก็ต้องแม่นขอให้ยิงบ่อยๆแล้วก็ฝึกซ้อมกันบ่อยๆนะฮะทุกคนมีโอกาสแม่นทุกคนนะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เล่นหนังสติ๊กขอมีความสุขกับมันครับ <laughs> แค่นั้น
แล้วมันเป็นไงวันนี้ ครั้งแรกที่ช่างสอนได้มา เที่ยวบางโตนดวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ก่อนอื่นเลยคือ ผมต้องบอกก่อนว่า ผมเห็นป่ามานานแล้ว นานมาก แล้วก็เห็นป่าเวลาลงคลิปในกลุ่มในอะไรเงี้ย ยิงแม่นมาก แม่นจริง ๆ แม่นมาก
แล้วเป็นไงวันนี้
แต่เราแบบว่า เอาจริง ๆ ก็คือแบบว่าอุ๊ยเขาจะแม่นจริงหรือเปล่า
ใช่
แล้วเขาเงียบไปช่วงหนึ่งใช่ปะ
ใช่
แล้วคือเหมือนวางมือ ป่าจะมีงานเยอะเปิดร้านอาหารของตัวเองอะไรเงี้ย แล้ววันเนี้ย ผมได้เห็นกับตาเลย โอ้โห เทพก็คือเทพอยู่วันยังค่ำครับ
นี่เทพก็คือเทพอยู่ในครับ
จริงผมยกให้เป็นตำนานแบบ trick shot เลยอะ ยิงแบบ ขนาดบอกว่าสายตาไม่ดีแล้วนะ ตาผมดีผมยังแพ้
แพ้เยอะด้วยวันนี้
ย้ำย้ำ จริง ผมมีความสุขมากสนุก อาหารนี่แบบอร่อยอีกแล้วอะจริง
อีกแล้ว
ๆ ใช่ อร่อยมาก
นี่ EP ที่2เราก็ยังคงอิ่มอยู่
ใช่ครับ
นะ
เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่เลย มีความสุขมากครับ
<laughs>
ขอบคุณป่ามากแบบได้เขาเรียกอะไรนะ ช็อตสวยๆ ป่าคิดโจทย์ ดับเทียน ผมทำได้สำเร็จแล้ว
วันนี้มาถึงบางโตนด
ใช่ครับ ผมทำได้สำเร็จแล้ว สนุก อบอุ่น มีความสุขครับ
ใช่ก็ ทุกๆครั้งนะครับที่เราจะมาเยี่ยมเยียนเพื่อนสมาชิกที่รักในการเล่นหนังสติ๊กเนี่ย ก็ เราก็จะมาในสไตล์นี้นะคือเราไม่ได้เน้น ความสามารถที่มันแบบ damage รุนแรงนะครับแต่ว่าเราต้องการสื่อให้ทุกๆคนเห็นว่าการที่เราเล่นหนังสติ๊กเนี่ยนอกจากเราได้สันทนาการนะครับและเรายังได้พวกพ้องได้พี่น้องที่ดีนะครับแล้วการที่เราได้มีมิตรภาพที่ดีเนี่ย เขาอยู่กับเราไปจนวันสุดท้ายที่เราจะ หมดลมหายใจได้เลยทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ป๋าหน่องนะครับพี่โออาจารย์โยเหมือนคนในครอบครัวกันไปแล้ว ไปมาหาสู่มีงานมีการอะไรก็คือถึงกันตลอดนะครับและเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าผมไม่ได้มาเล่นหนังสติ๊กนะครับผมจะไม่ได้เจออะไรแบบนี้นะครับก็ต้อง ขอขอบคุณป๋าหน่องพี่โออาจารย์โยนะครับ ที่ ให้โอกาสผมเนี่ยได้เข้ามาณตรงนี้นะครับแล้วก็พวกเรามีความสุขมากๆนะครับคราวนี้ EP หน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนกัน เดี๋ยวเรา ต้องรอ ดูกันต่อไปนะครับเพราะว่า EP หน้า ช่างสอนยังต้องอยู่กับผม มึงไปไหนไม่ได้แล้ว
ครับ
ครับก็วันนี้สนุกมากๆนะครับ
สนุกมาก
สนุกมากจริง
มีความสุขมากอะ
ใครที่ยังไม่เคยสัมผัสอะไรแบบนี้นะ บอกเลยว่าทุกคนสามารถมาจอยกับ R Slingshot ได้ผมจะไปอีกหลายๆจังหวัดไปทั่วเลย ขอให้ทุกคนเล่นหนังสติ๊กแล้วมีความสุขแบบนี้แล้วพวกคุณจะได้เจอผมแน่นอนนะครับวันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้เนาะก็เดี๋ยวมีปิดท้ายเดี๋ยวจะมี ร้องเพลงสนุกๆปิดช็อตเป็น insert สวยๆให้นะครับงั้นวันนี้ผมช่างสอนและทุกๆคนขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ
ครับ
ปลูกหญ้าแห้วหมูให้ยอดชูนั่งชมทิว
ถึง จะถึงถึงเชจะ แค่นี้ก็บอกแล้ว เจ๋งว่ะ